ภาษาไทย Do in Thai
แบบอะไรอย่างเดียว
โอเคค่ะ กล้องนั้น
มองกล้องนี้ก็ได้ค่ะอาจจะดูแบบฝืนธรรมชาตินิดนึงนะแต่ก็จริงๆหลุดๆมามองพี่บ้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ กล้องนั้นกล้องนี้
กล้องนี้ก็ได้กล้องนี้ก็ได้คือได้หมดแล้วแต่ธรรมชาติของเรา โปรเมคะผ่าน2วันมาแล้วค่ะเข้ารอบที่3ผ่าน2เข้ารอบที่ 3
ขอโทษพี่
พี่ก็
<laughs> หนูก็ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
ค่ะเข้ารอบ2รอบ3วันนี้รอบที่3แล้วค่ะ ง่ายขึ้นไหม condition ต่างจาก2วันแรกยังไงบ้างเพราะดูจากสกอร์แล้ว
อือหือ ค่ะ ก็จริงๆอย่างเมื่อวานน่ะลมค่อนข้างแรงมากๆเลยค่ะ ก็เหมือนแบบแรงตั้งแต่แบบหลุมแรกๆที่เล่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็วันนี้คิดว่าน่าจะโชคดีอะเหมือนหลุมแรกๆยังไม่ค่อยมีลม ก็มาลมแรงช่วงแบบ back nine อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้ condition ยากมากไหมคะ
วันนี้ ยากตอน back nine มากๆค่ะ เพราะว่าเหมือนลมแรงมากช่วง back nine แต่ว่าอย่างที่บอกว่าแบบหนูอาจจะโชคดีอะไรเงี้ยตอน front nine ไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่ค่ะ
ถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องโชคอะค่ะโปรวางแผนเล่นยังไงแล้ววันนี้เล่นได้ตามแผนที่ตัวเองวาง
เหมือนวันนี้ทุกอย่างมันเริ่มแบบโอเคขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ tee shot ก็ดีขึ้นเริ่ม putt แบบได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือน2วันแรกอาจจะเหมือนไม่ได้เล่นในลมแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ tee shot ก็แบบยากเนี่ยที่จะ commit นิดนึงเพราะว่าบางครั้งก็ลมซ้ายไปขวาขวามาซ้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอวันนี้เหมือนเริ่ม commit มากขึ้นแล้วก็เล่นกับลมได้ดีขึ้นค่ะ
สกอร์มาประมาณนี้ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นไหมคะที่จะเล่นในวันสุดท้าย
ก็รู้สึกว่าเกมอยู่ในอะไรที่มันเริ่มเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างแบบเมื่อวาน tee shot ไม่ดีวันนี้ก็ tee shot ดีขึ้นอะไรเงี้ย2วันแรกอาจจะไม่ค่อย make putt เท่าไรแต่ว่าวันนี้ก็เริ่ม putt ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีขึ้นค่ะแล้วก็หวังว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรที่ดีขึ้นไปอีกค่ะ
อย่างนั้นถ้าพูดถึงพรุ่งนี้จะมีวางแผนยังไงในการเล่นพรุ่งนี้
เหมือนพรุ่งนี้จะลมแรงมากเลยเหมือนที่ดูอะไรเงี้ยช่วงบ่ายอาจจะลมแรงมากค่ะก็คงไม่ได้วางแผนอะไรมากก็รู้สึกว่าอยาก commit แล้วก็เลือกช็อตที่ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาที่ลมบางครั้งเวลาลมแรงมากๆมันเหมือนทุกอย่างมันแบบยากไปหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ
พรุ่งนี้ขอให้โปรเมโชคดีมากๆ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ลง